ผมถูกขังไว้ในห้องนอนเป็นเวลา24ชั่วโมง แล้วตอนนี้จะอ้าประตูแล้ว และผมจะได้เอาตัวรอดในห้องนอนนี้เป็นเวลา24ชั่วโมง โดยที่ผมมีเพียงแค่น้ำตู้หนึ่ง และมีข้าวเหนียวอีกสามถุง ทั้งหมดนี้คือเสบียงอาหารที่ผมจะต้องเอาตัวรอดในห้องนอนนี้เป็นเวลา24ชั่วโมง ไม่รู้ว่าผมจะทำได้หรือไม่ ก็เราไปรับชมพร้อมๆกันเลย เอาล่ะ แล้วนับแต่นี้ต่อไป เวลาจะเริ่มนับถอยหลังจาก24ชั่วโมง เมื่อเวลานับถึงศูนย์ คลิปวิดีโอนี้ก็จะจบทันที แล้วเมื่อสักครู่นี้ผมลืมแนะนำไป ผมยังมีอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือไฟฉายนี้ ไฟฉายนี้มันสำคัญมาก เพราะถ้าไม่มีไฟฉาย คลิปวิดีโอนี้ก็คงทำไม่ได้ สิ่งแรกที่ผมจะทำในห้องนอนนี้ก็คือ ผมจะทำแบบนี้ให้ถึง100ครั้ง และตอนนี้ผมลืมไปว่าผมทำได้กี่ครั้ง ฉะนั้นผมจะต้องเริ่มนับตั้งแต่หนึ่งใหม่อีกครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และนับแต่นี้ต่อไปผมจะเพิ่มความไว 31 32 แล้วตอนนี้ผมได้ทำแบบนี้ถึง33ครั้งแล้ว อ๋อ ทำต่อไป 34 35 48 49 50 แล้วตอนนี้ผมได้ทำถึง50ครั้งแล้ว ตอนนี้ผมรู้สึกเจ็บหน้าท้องนี้มาก แต่ก็ต้องได้ทำต่อไปจนกว่าจะถึง100ครั้ง 51 52 97 98 99 100 ผมเหนื่อยมาก แล้วตอนนี้ผมจะพักผ่อนนิดนึงก่อน เนื่องจากว่าผมได้ใช้แรงไปมาก มันทำให้ผมหิวน้ำ แล้วตอนนี้ผมกำลังจะกินน้ำ ณ ตรงนี้ผมจะต้องใช้ชีวิต24ชั่วโมง พักผ่อนต่อ หลังจากที่พักผ่อนแล้ว ผมจะกินข้าวเหนียวถุงนี้ แบบนี้เลย ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองกินเลย มาเปรี้ยวปากมาก เปรี้ยว เปรี้ยว
ในถุงหนึ่งมีลูกอมทั้งหมดก็คือ และในระหว่างนั้น <coughs> นั่นไง ครั้งเดียวยังไม่เพียงพอ มาสองครั้งติดต่อกันเลย
โอ้โห
ในถุงหนึ่งมีลูกอมทั้งหมดก็คือแปดลูก
เพราะว่าไอ้นี่ยังเหลืออีกห้าลูก ผมได้กินไปแล้วสามลูก
ผมขอบอกตรงๆเลยว่า ลูกอมนี้มาเปรี้ยวมากๆจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นผมก็กินหมดจนได้ พอหลังจากที่กินหมดแล้ว ผมก็ได้มาวิดพื้นต่อ
ผมจะวิดพื้น 100 ครั้ง สาม สี่ ห้า หก
ถ้าผมเหนื่อย ผมจะพักผ่อนแล้วก็จะทำต่อไป
แต่ถึงจะพักผ่อนก็จะไม่พักให้มันโดนเกินไป ผมจะพักแค่แป๊บๆ แล้วก็ทำต่อไป
แล้วนี่ก็คือการวิดพื้นครั้งที่ 7 แปดแล้ว แล้วนี่ก็คือครั้งที่ 9
ปกติผมแทบไม่ได้วิดพื้นเลย แต่นี่ผมจะวิดพื้นถึง 100 ครั้ง ถือว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ สำหรับผม แต่ถึงอย่างนั้นผมต้องได้วิดพื้นต่อไป แต่ทำไม แล้วนี่ก็คือครั้งที่ 10 เนื่องจากว่าผมไม่เคยวิดพื้นนานขนาดนี้ ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าทำไม่ได้ ซึ่งตอนนี้ผมวิดพื้นไปได้ 35 ครั้ง ในการวิดพื้นนี้ขอจบเพียงไว้เท่านี้ เพราะว่าในการวิดพื้นผมไม่ถนัด ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไร ฉะนั้นผมจะนอนพักผ่อนแบบนี้ ในการนอนแบบนี้ถือว่าเป็นหนึ่งวิธีที่จะทำให้ฆ่าเวลาได้ไวที่สุด ฉะนั้นผมจะนอน ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมง 45 นาที ไม่รู้ว่าตอนที่ผมตื่นมาถึงจะโมงแล้ว ผมจะตั้งกล้องไว้อยู่แถวนี้ แล้วก็จะนอนแบบนี้เลย
จากนั้นอีกไม่นานก็นอนหลับเลย พอตื่นขึ้นมาผมก็ได้หาเวลาดูทันที
และตอนนี้ผมขอดูเวลาก่อนว่าตอนนี้ได้จักโมงแล้ว เอาล่ะ แล้วตอนนี้ผมได้ดูเวลาแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมง 15 นาที ถือว่าผมได้นอนหลับไปจาก 8 โมง 45 9 โมง 45 เป็น 1 ชั่วโมง 10 โมง 45 11 โมง 45 แต่เป็น 11 โมงกว่า น่าจะได้ว่าผมได้นอนไปทั้งหมด 2 ชั่วโมงกว่า แล้วตอนนี้ผมจะไปกินข้าวหนูก่อน ในครั้งนี้ผมจะกินถั่วนี้ เอาเคี้ยวกันเลย มาเป็นแบบนี้ มาเผ็ดนิดๆ อร่อยมาก
ผมขอบอกเลยว่าขนมเผ็ดนิดๆ แบบนี้เป็นขนมโปรดของผม และอยากขนมที่นี่ก็ผมจะกินหมดเลย
และตอนนี้ผมไม่รู้จะทำอะไร ฉะนั้นผมก็เลยจะลองเอาเหรียญนี้ เอาเหรียญจากพวกนี้มาวางซ้อนแบบนี้ แล้วเรามารอดูกันว่า ผมจะวางซ้อนแบบนี้ได้ทั้งหมดจักเหรียญ เริ่มเลย อันนี้จะเป็นอันที่ 3 4 เหรียญในนี้มีหลายแบบ มีทั้งเหรียญ 20 กับเหรียญ 50 แต่เหรียญจากพวกนี้เราไม่สามารถเอาไปใช้จ่ายได้ เอาละ เราไปวางเหรียญต่อกันเลย ตอนนี้ได้แล้วสี่เหรียญ ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่า อันนี้จะเป็นที่ 5 6 7 8 9 10
พอผมหาไปเห็นเหรียญเงิน เนื่องจากว่าผมเบื่อมาก ผมก็เลยเอาเหรียญนี้มาต้อนเล่นๆ แบบนี้ แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่ง ผมรู้สึกว่าวิธีนี้มันไม่สามารถคลายความเบื่อได้
จะรอดไหม รอดเฉย <sighs> วิธีนี้ไม่สามารถคลายความเบื่อได้ ฉะนั้นผมจะไม่ถ่ายอีกแล้ว และถึงตอนนี้ผมอยากจะบอกให้คนดูรู้ว่า ความยากที่ผมถ่ายคลิปวิดีโอนี้ก็คือ เมื่อผมอยากเข้าห้องน้ำก็จะไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะว่าในห้องนี้ไม่มีห้องน้ำ นี่คือความยากในการถ่ายคลิปวิดีโอนี้ และสิ่งที่ยากที่สุดก็คือ เมื่อเราอยู่คนเดียวในห้องแบบนี้นานๆ มันทำให้เรารู้สึกเหงามาก แต่โชคดีที่ผมสามารถใช้โทรศัพท์ได้ นอกจากความยากเหล่านี้แล้ว ก็ไม่มีอะไรที่จะยากอีกแล้ว เพราะว่าเรามีทั้งข้าวนม มีทั้งน้ำ เรื่องอาหารการกินถือว่าพออยู่ได้ แต่ในการอยู่คนเดียวนี่สิโคตรเหงาเลย เพราะตอนนี้ผมรู้สึกเหงามาก ฉะนั้นผมจะนั่งเล่นจนกว่าผมจะเบื่อ เริ่มเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 10 596 597 598 599 600 แล้วตอนนี้ผมได้นับเลขถึง 600 แล้ว ฉะนั้นผมจะพอเท่านี้ เพราะว่าผมไม่อยากนับต่อไปแล้ว ผมได้อยู่ในห้องนี้ถึง 5 ชั่วโมงแล้ว
ถึงแม้ผ่านไปแค่ 5 ชั่วโมง แต่ผมรู้สึกเบื่อมากแล้ว
และในขณะเดียวกัน ผมรู้สึกหิวข้าว ฉะนั้นผมก็เลยจะกินขนมถุงสุดท้ายนี้เลย เหตุผลที่ผมเลือกนี้ เพราะว่าขนมแบบนี้มันสามารถกินแทนข้าวได้ ผมจะกินเลย หลังจากที่ผมกินขนมนี้แล้ว ผมจะต้องอดข้าวต่อไป เพราะว่าไม่มีอาหารใดๆ ที่จะให้ผมกินแล้ว
นอกจากนั้นอย่างเดียว ซึ่งตอนนี้น้ำของเรายังเหลือครึ่งหนึ่ง
เอาล่ะ ผมจะกินขนมเลย อันนี้อร่อยนะ
พอกินขนมแล้ว ผมก็ได้มานอนต่อ
แล้วเจอกัน ตอนนี้ผมขอนอนก่อน เพราะว่าผมอยู่คนเดียว ผมรู้สึกเบื่อเหลือเกิน ฉะนั้นในการนอนนี้ มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ฆ่าเวลา
นั่นแหละครับ ผมเชื่อว่าการนอนหลับแบบนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ฆ่าเวลาได้ ฉะนั้นผมก็เลยได้มานอนอีกครั้ง และผ่านไปได้ไม่นาน ผมก็ได้นอนหลับเลย
หลังจากที่ผมได้ตื่นมาแล้ว พอผมหันไปดูเวลา ก็ปรากฏว่าตอนนี้เป็นเวลา 7 โมง 23 นาทีแล้ว โอ้ ถือว่าตอนนี้ค่ำแล้ว ในคืนนี้ผมได้นอนหลับไปทั้งหมดเกือบ 3 ชั่วโมง ไม่รู้ว่าในคืนนี้ผมจะนอนหลับได้หรือไม่ และตอนนี้ผมจะดู YouTube จนกว่าผมจะง่วง แต่ตอนที่ผมดู YouTube ก็คงไม่สามารถถ่ายให้ดูได้ เพราะว่าผมต้องได้เอาโทรศัพท์ที่ถ่ายอยู่นี้ดู YouTube เพราะผมมีแค่เครื่องนี้เครื่องเดียว ผมได้นอนดูโทรศัพท์ประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าแล้ว ตอนนี้ผมรู้สึกหิวข้าวมาก เพราะว่าล่าสุดผมได้กินขนมถุงสุดท้ายเมื่อ 3 ชั่วโมงก่อน ผมจะพยายามดูโทรศัพท์อีกต่อไปนิดนึง หลังจากนั้นก็จะนอนเลย โอเค แล้วตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงปลาย 8 นาทีแล้ว ผมจะพยายามนอนเลย เนื่องจากว่าวันนี้ผมได้นอนเยอะเกินไป ก็เลยทำให้ผมไม่รู้สึกง่วง ซึ่งตอนนี้เป็นเวลา 12 โมงปลายแล้ว แต่ผมยังไม่รู้สึกง่วงเทื่อ และตอนนี้เป็นเวลาตี 1 กว่าแล้ว ผมจะพยายามนอนเลย ผมจะพยายามนอนหลับให้ได้ แล้วเราเจอกันพรุ่งนี้เช้า อรุณสวัสดิ์ครับ แล้วตอนนี้ก็เช้าแล้ว ณ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง ผมได้เริ่มถ่ายทำวิดีโอนี้ 7 โมงเช้าในเมื่อวานนี้ แต่ตอนนี้เป็น 6 โมง นั่นแสดงว่าผมจะต้องอยู่ในนี้อีก 1 ชั่วโมง แล้วตอนนี้เป็นเวลา 7 โมงเช้าแล้ว นั่นแสดงว่าผมได้ติดอยู่ในห้องนอนนี้ครบ 24 ชั่วโมงแล้ว ฉะนั้นผมจะออกไปเลย โอ้โห และเราต้องได้ออกไปอยู่นอกอีกครั้ง เพราะว่าผมได้ติดอยู่ในห้องนอน ตอนนี้ผมได้ออกมาจากห้องนอนแล้ว เดี๋ยวผมจะออกไปนอกเลย โอ้โห นี่มาเช้าแล้ว นี่คือเช้าวันใหม่ ผมได้เริ่มถ่ายทำวิดีโอนี้เมื่อ 24 ชั่วโมงก่อน แล้วตอนนี้ผมหิวข้าวมาก ผมขอตัวไปทำกับข้าวกินก่อน เอาล่ะ ซับสไครบ์ แล้วเจอกันคลิปหน้า